สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับ เข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน รายได้โตเกินคาดกำไรแรง margin สูง แต่ทำไมหุ้น Nvidia ยังร่วง เผยปมการส่งออกไปจีน สวนทางการเปิดเกมซื้อหุ้นคืน หกหมื่น ล้านดอลลาร์ แม้รายได้และกำไรของ Nvidia จะสูงเกินคาดอีกไตรมาส แต่หุ้นกลับร่วง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หลังตลาดปิด นักลงทุนกำลังตั้งคำถามว่านี่คือจุดอิ่มตัวชั่วคราว หรือเพียงแค่การขายทำกำไรระยะสั้นพร้อมกันนั้น Nvidia ยังเดินเกมประกาศซื้อหุ้นคืนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มูลค่าสูงถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์ นี่กำลังส่งสัญญาณอะไรบ้างในมุมมองของนักลงทุน เราจะพาไปเจาะลึกประเด็นทุกแง่มุมของงบการเงิน Nvidia ไตรมาสล่าสุด พร้อมเปิดรายละเอียด Guidance ที่แม้จะสูงกว่าคาด แต่ยังมีรอยร้าวที่ต้องจับตา โดยเฉพาะประเด็นจีน ที่ตอนนี้รายได้จากชิป เอช ยี่สิบ กลายเป็นศูนย์อย่างเป็นทางการ ผลประกอบการไตรมาส สอง ปีงบ สองพันยี่สิบหก รายได้รวมสูงสุดเป็นประวัติการณ์กำไรต่อหุ้นสูงเกินคาด Nvidia รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ที่สิ้นสุด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ดังนี้ รายได้รวม สี่สิบหกจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์จากช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ไว้ที่ สี่สิบหกจุดหนึ่งสาม ล้านดอลลาร์ กำไรต่อหุ้น Non GAAP หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ สูงกว่าการคาดการณ์ของตลาดที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ อัตรากำไรขั้นต้น Unadjusted Gross Margin เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยหากตัดรายการพิเศษออกไปจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งยังถือว่าสูงมาก นี่ถือว่าเป็นไตรมาสที่โหดจัดของ Nvidia ในแง่ของการเติบโตทางการเงิน แต่ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือโครงสร้างรายได้ในแต่ละส่วนที่สะท้อนอนาคตของ เอ ไอ และ Semiconductor เจาะรายได้แต่ละกลุ่มธุรกิจ Data Center ยังแกร่ง Gaming กลับมาโตแรง China กลายเป็นศูนย์ Data Center รายได้ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน แต่ยังต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเก้า พันล้านดอลลาร์ ยอดขายชิป Blackwell Data Center เติบโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แบบไตรมาสต่อไตรมาส Gaming รายได้ สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน สะท้อนการฟื้นตัวของตลาดเกมและการใช้ จี พี ยู ในกลุ่มผู้บริโภคที่กลับมาคึกคัก Automotive รายได้ ห้าร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน Professional Visualization รายได้ หกร้อยหนึ่ง ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน ชิป เอช ยี่สิบ บวกจีน ไม่มีรายได้จากชิป เอช ยี่สิบ ที่ส่งไปจีนในไตรมาสนี้ แต่มีการปล่อยสินค้าคงคลังเดิมออกมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ จากยอดขายให้ลูกค้านอกจีนที่ไม่ถูกจำกัดการส่งออก Guidance ไตรมาส สาม ปีงบ สองพันยี่สิบหก รายได้ใหม่สูงกว่าคาด แต่ยังไม่มีการรวมชิป เอช ยี่สิบ จากจีน Nvidia ประเมินแนวโน้มรายได้ไตรมาส สาม ปีงบ สองพันยี่สิบหก ดังนี้ คาดการรายได้ ห้าสิบสี่ พันล้านดอลลาร์ บวกหรือลบ สองเปอร์เซ็นต์สูงกว่าการคาดการณ์ของตลาดที่ ห้าสิบสามจุดสี่หก พันล้านดอลลาร์ อัตรากำไรขั้นต้น GAAP และ Non GAAP อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์และ เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ค่าใช้จ่ายดำเนินการ GAAP หกจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ Non GAAP สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ ประเด็นสำคัญคือ Nvidia ยังไม่กล้าใส่รายได้จากจีนในประมาณการ ซึ่งอาจสะท้อนถึงแรงกดดันจากมาตรการควบคุมการส่งออกชิป เอ ไอ ของสหรัฐต่อจีนที่ยังไม่คลี่คลาย ประกาศซื้อหุ้นคืน หกหมื่น ล้านดอลลาร์และจ่ายเงินปันผล Nvidia ประกาศข่าวใหญ่คู่กับผลประกอบการ คือการซื้อหุ้นคืนมหาศาลถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์ โดยไม่มีการกำหนดระยะเวลาชัดเจนว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน การซื้อหุ้นคืนในระดับนี้คือสัญญาณมั่นใจอย่างยิ่งของบริษัทว่าหุ้นยังมีมูลค่าที่น่าถือระยะยาว พร้อมกับจ่ายเงินปันผลประจำไตรมาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ต่อหุ้น โดยมีวันจ่ายเงินปันผลคือ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และวันที่จะต้องถือหุ้นเพื่อรับปันผลคือ สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า หุ้น Nvidia ร่วงทำไมทั้งที่งบดี หลังประกาศงบ หุ้น Nvidia ร่วง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วง After Hour แม้งบจะออกมาดีกว่า คาดในแทบทุกมิติ ปัจจัยที่เป็นแรงกดดันคือ นักลงทุนบางส่วนขายทำกำไรหลังหุ้นวิ่งมาหลายเท่าตัวในปีที่ผ่านมา รายได้จากจีนที่ยังเป็นศูนย์อาจถูกมองว่าเป็น upside risk ที่ยังไม่ชัดเจน รายได้ Data Center แม้จะโตแรงแต่ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย ตลาดอาจจะต้องการเห็นการเติบโตแบบทะลุความคาดหมายมากกว่านี้ นักวิเคราะห์จาก Seeking Alpha มองว่าการย่อตัวนี้น่าจะเป็นเพียงชั่วคราว และราคาน่าจะฟื้นตัวในไม่กี่วันข้างหน้า หากไม่มีปัจจัยลบใหม่ บทสรุป Nvidia ยังคงเป็นผู้นำแห่งยุค เอ ไอ อย่างชัดเจน ด้วยการเติบโตของรายได้แบบเกินคาด กำไรสูง อัตรากำไรขั้นต้นระดับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์และมีแนวโน้มจะเร่งผลิตชิป Blackwell อย่างเต็มกำลัง แม้การส่งออกไปจีนยังติดข้อจำกัด แต่การปล่อยสินค้าคงคลังเดิมไปยังลูกค้านอกจีน และ guidance ที่สูงกว่าตลาด ก็แสดงให้เห็นว่าความต้องการ เอ ไอ Hardware อย่างร้อนแรง การประกาศซื้อหุ้นคืน หกหมื่น ล้านดอลลาร์ สะท้อนความมั่นใจในมูลค่าของบริษัทระยะยาว และน่าจะช่วยรองรับราคาหุ้นได้ในระยะกลาง นักลงทุนที่ถือหุ้นอยู่แล้ว ยังมีเหตุผลชัดเจนที่จะถือยาวได้ต่อ ส่วนผู้ที่กำลังรอจังหวะย่อตัวเพื่อซื้ออาจต้องพิจารณาอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการย่อตัวของ Nvidia อาจเป็นเพียงจุดพักก่อนวิ่งรอบใหม่ก็ได้ ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้ และพบกันใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ